บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีค่ะเด็กๆนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับครูหญิงนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยนะคะ เมื่อวานนะคะ คุณครูก็ให้นักเรียนนะคะ ทบทวนนะคะ ให้ฝึกอ่านเกี่ยวกับเนื้อเรื่องนะคะของ ในบทที่สองนะคะ ในหนังสือวันนักให้ลำนำแต่วันนี้นะคะคุณครูจะให้นักเรียนนะคะ เปิดทักษะภาษาเล่มสองนะคะ ในเล่มสีม่วง วันนี้เราจะมาทำแบบฝึกกันนะคะ เดี๋ยวเราไปเปิดหนังสือกันได้เลยค่ะ ให้นักเรียนนะคะ เปิดหนังสือเล่มสีม่วงเล่มสองนะคะ เดี๋ยวเราไปทำแบบฝึกกัน เดี๋ยวเราไปเปิดหนังสือกันเลยค่ะ นักเรียนเปิดในหน้าที่หนึ่งนะคะแบบฝึกหัดที่เจ็ดนะคะ ก็คือให้นักเรียนนะคะอ่านเนื้อเรื่องจากหนังสือภาษาพาทีนะคะ ในบทที่เจ็ดเพื่อนรักเพื่อนเล่น และนักเรียนมาตอบคำถามนะคะ ในหนังสือเล่มสองนะคะ หนังสือทักษะภาษาเล่มสอง อ่าเขาบอกว่าให้นักเรียนอ่ะ อ่า ใส่วงกลมนะคะ รอบข้อซึ่งเป็นคำตอบที่ถูกนะคะ นักเรียนจะกากบาทก็ได้นะคะ จะใส่วงกลมก็ได้ ข้อที่หนึ่งนะคะ ช้างน้อยกินอะไรเป็นอาหารก่อนไปอาบน้ำจะมีกอไก่ขอไข่กอควาย นักเรียนเลือกข้อไหนนักเรียนก็วงกลมในข้อนั้นนะคะ ข้อที่สองนะคะ ลูกช้างและเด็กไปลำธารด้วยวิธีใด ลูกช้างและเด็กไปลำธารด้วยวิธีใด มีกอขอคอ นักเรียนก็วงกลมคำตอบที่ถูกที่สุดนะคะ เพียงข้อเดียวนะ ข้อที่สาม ภูผาทำความสะอาดให้เพื่อนช้างอย่างไร นักเรียนก็ดูรูปนะคะกอไก่ขอไข่คอคอควาย นักเรียนตอบข้อไหน นักเรียนก็ วงกลมข้อนั้นนะคะ หน้าที่สองนะคะ ข้อที่สี่ ใบโบกใบบัวอาบน้ำให้ภูผาอย่างไร กอไข่ขอไข่หรือคอควาย ข้อที่สองใหญ่นะคะ เติมเลขหนึ่ง สอง สาม ในกรอบสี่เหลี่ยมเรียงตามลำดับเหตุการณ์และฝึกอ่าน สี่เหลี่ยมแรกนะคะ บัวพ่นน้ำใส่ตัว สี่เหลี่ยมสอง ใบบัวกินต้นสับปะรด สี่เหลี่ยมสาม ใบโบกใบบัววิ่งไปที่ลำธาร เหตุการณ์ใดขึ้นก่อนนักเรียนก็ใส่หมายเลขหนึ่งนะคะ หนึ่ง สอง สาม นะคะ ตามลำดับ เอาต่อไปมาดูหน้าที่สามนะคะ ข้อสามใหญ่ ดูภาพและเขียนคำท้ายภาพ ให้นักเรียนดูภาพแล้วเขียนคำท้ายภาพลงไปนะคะ มาดูข้อที่สี่ใหญ่นะคะ เลือกคำเติมในประโยคให้ถูกต้องนะคะ กรอบสี่เหลี่ยมนะคะ มีคำว่าคูเข่า สับปะรด ชะโงก ความสุข แข่ง ผ้า พ่น เอาข้อที่หนึ่งนะคะ ใบโบกใบบัว จุดจุดจุดลงแช่ตัว ใบโบกใบบัวเนี่ย อ่า เติมคำอะไรลงไปถึงจะได้มีความหมายนะคะข้อสองลูกช้างใช้งวงจุดๆน้ำข้อสามปูผาใช้จุดๆถูหลังให้ใบโบกนักเรียนก็เอาคำในกรอบสี่เหลี่ยมเนี้ยมาเติมลงในช่องว่างให้เป็นประโยคที่มีความหมายและสมบูรณ์นะคะดูหน้าที่สี่นะคะข้อสี่ใหญ่ใบบัวกินจุดๆจนอิ่มนักเรียนก็เติมคำลงไปนะคะข้อที่ห้าข้อที่หกข้อที่เจ็ดนะคะนักเรียนก็ตามลงไปมาดูในข้อที่ห้าใหญ่นะคะขีดเส้นใต้คำที่ถูกต้องนะคะแล้วนำมาเติมในช่องว่างข้อที่หนึ่งปูผาชะโงกดูที่หน้าต่างคำไหนที่ถูกต้องนักเรียนก็เติมลงไปนะคะเอาคำในวงเล็บมาเติมข้อที่ห้ามีทั้งหมดห้าข้อนะคะให้นักเรียนนะคะเติมคำลงไปนะคะต่อไปมาดูหน้าที่ห้านะคะต่อไปนะคะนักเรียนมาดูในหน้าที่ห้านะคะในข้อที่หกใหญ่นะคะเขียนคำท้ายภาพให้นักเรียนเขียนคำให้สวยๆนะคะต่อไปข้อที่เจ็ดเรียงประโยคใหม่ให้ถูกต้องข้อที่หนึ่งไปป่าพ่อเวลาเรียงประโยคก็พ่อไปป่านะคะให้เรียนตามข้อหนึ่งถึงข้อห้านะคะสรุปนะคะวันนี้คุณครูหญิงจะให้นักเรียนทำแบบฝึกทั้งหมดห้าหน้านะคะตั้งแต่หน้าที่หนึ่งถึงหน้าที่ห้านะคะครูกำหนดส่งวันอาทิตย์นะคะครูอนุญาตวันอาทิตย์ได้แต่ใครเสร็จก่อนก็ส่งได้ก่อนนะคะให้นักเรียนเขียนด้วยลายมือของตนเองนะคะให้นักเรียนเขียนด้วยลายมือของตนเองลายมือสวยๆเต็มบรรทัดนะคะวันนี้คุณครูหญิงก็มีเนื้อหาจะสอนพวกเราเพียงนี้นะคะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์